มาแล้วครับขบวน536นะครับ ก็ตามหลัง532ไปนะครับวันนี้ ช่วงนี้536นี่ออกค่ำนะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ QSY เลยนะขบวน536 535ผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับขบวน536เมื่อเช้าทำ535มานี่เสียงเครื่องนี่ดังสนั่นนะเพราะว่าหนักนะขากลับนี่วิ่งชิวๆนะ